อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาระสาเตมาสาพุทธภวาติกโทนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนาจาวิพุธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวาระสัสำโทชารสํโนคโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุทธภาวาติกะโนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุตทุกโตสุปันนาจาวิพุธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุดภาวาติกะโทนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุตทุกะโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวาระสำสมโทชารสำนูขโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุทภาวาติกโทัังนูดวทาติสาธรรมริโรนุตทูกโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุธภวาติกะโทนังนุตวทาติสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนาจาวิพุทตมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาราสาเทมาสาพุธภาวาติกโทนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุตทูกโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุทธภวาติกโทนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาราสาเทมาสาพุทธภวาติกะโทนังนูดวทาติสาธรรมริโรนุตทุกะโตสุปันนาจาวิพุธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุทธภวาติกะโทนังนุตวทาติสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวาระสมสมโทชารสสโนูขโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุทภาวาติกะโนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุทุกะโตสุปันนาจาวิพุทตมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาระสาเทมาสาพุธภวาติกโทนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุตทูกะโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ อิปิภวาราสัมสัมโทชาราสัมโนคโลวิอาตปูสมารัสาเทมาสาพุทธภวาติกโทนังนุดวทาติสาธรรมริโรนุตทุกโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ อิปิภาวารสัมสัมโทชารสัมโนคโลวิอาตปูสมาระสาเตมาสาพุทธภวาติกโาโนังนุดวทัาตทิสาธรรมริโรนุตทุกะโตสุปันนาจาวิพุทธมาหังอาคาโสติ